เริ่มกันที่ศึกจารุเมืองครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับพฤหัสบดีที่ 17 พฤศจิกายน 2559 ยอดทะลุไปถึง 1,459,650 ชาวต่างชาตินี่237 คนครับรองคู่เอกของรายการครับเพชรน้ำงามอขวัญเมืองครับนักชกจากอุบลครับเจอกับจอมพิชิตศิษย์เชฟบุญธรรมนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษณ์126 ปอนด์ครับพันเอกจิรวัฒน์อินเอี่ยมกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที สามิตรภูวนาครับถอดมงคลให้กับเพชรน้ำงามครับ สอมีอยู่ดอนเดิมแล้วนะครับ ส่วนทางด้านของจอมพิชิตนี่คุณพ่อครับขึ้นมาถอดมงคลให้ ยกที่3ปล่อยตัวมาครับราคายันเสมอเพชรน้ำงาม กำลังสดจากไร่นะครับทางด้านของเพชรน้ำงามครับ เป็นมวยที่ชกสนุกนะครับ มีลูกบู๊ลูกบ้าให้ได้เห็นกันบ่อยๆครับ แม่เจอแข้งขวาของจอมพิชิต จอมพิชิตนี่ดังมาก่อนแน่ครับ ค่าตัวนี่เคยทะลุไป 800,000 ขออภัยครับ 80,000 90,000 บาทมาแล้วครับ แต่ยังไม่ทะลุฟ้าครับ นี่ครับ ท้าดวลชวนแรกอยู่แล้วครับทางด้านของเพชรน้ำงาม ตอนนี้ใช้สีเสื้ออขวัญเมืองครับก็เหมือนพยัคฆ์ติดปีกครับ ขึ้นมานี่ใครก็มองว่าจอมพิชิตนะครับแม้ว่าจะหายหน้าไปนานครับนานๆชกทีครับแต่ว่ายังได้เปรียบอยู่ครับ แข้งขวาครับจอมพิชิต ซ้ายครับมาสองแข้งเกี่ยวแล้วคืนด้วยขวาครับ แล้วก็ใส่ซอกคอกันเล็กน้อยครับ เวลาในนี่คางบทขยี้กันครับ จริงๆแล้วมันก็ผิดกติกาแหละครับอยู่ที่กรรมการครับ เตือนหนักเตือนเบาหรือว่าจะเตือนหรือเปล่าครับเพราะต่างคนก็ต่างขยี้ โอ้แข้งขวาสวยครับจอมพิชิตเจอขวาโต้ครับ แข้งขวาครับเพชรน้ำงามครับ คือทรงมวยประมาณนี้ครับเพชรน้ำงามครับ เวลาออกแข้งนี่ก็จะดูโคลงเคลงนะครับ แต่ว่าก็โคลงเคลงแบบนี้แต่ว่าแรงแกไม่หมดฮะ แข้งขวามาครับจอมพิชิต ซ้ายก็ได้ครับ แต่ก่อนเป็นมวยเข่าเลยนะครับสมัยอยู่12พี่น้องครับในชื่อของมาพิชิต12พี่น้องครับ โอ้ประสานแข้งครับแม่ขวาเจอขวา หมดยกที่3ครับ เรียกว่าแลกกันสนุกทีเดียวครับ ระยะหลัง มวยในรายการของกลุ่มพลังใหม่บางกะปินี่กระจายกันชกแล้วก็จัด รายการออกมาก็น่าดูชมแล้วครับ ยกที่4ครับปล่อยตัวครับ จอมพิชิตขยับต่อ 7-4 ครับ ต้องเร่งแล้วนะครับเพชรน้ำงามเจอแข้งซ้ายของจอมพิชิต ซ้ายหน้าดีครับ ฮุกซ้ายแข้งขวาถีบขวาครับแข้งขวาคืนด้วยขวาเกี่ยวแหม่เกี่ยวแล้วปล่อย แข้งขวาครับเพชรน้ำงามครับจอมพิชิตแทงเข่าขวาครับถีบซ้ายครับเพชรน้ำงาม กระแทกหมัดขวาครับ เกี่ยวแล้วแข้งซ้ายเจอแข้งขวาของเพชรน้ำงามครับ ฟันศอกขวาไม่โดนครับมาแล้วแข้งขวาของจอมพิชิตไม่ได้ครับเจอแข้งขวาของ เพชรน้ำงามแทงเข่าซ้ายครับจอมพิชิต เพชรน้ำงามแข้งขวา จอมพิชิตเตะขวาครับเพชรน้ำงามพยายามโต้ไม่โดนครับถีบซ้ายได้ถีบซ้ายทีนึง ถีบซ้ายครับ แข้งขวาคืนด้วยขวาครับเกี่ยวแล้วขวานี้ไม่โดนครับ ซ้ายของจอมพิชิต เพชรน้ำงามแข้งขวาเอาละครับแข้งใครจะฉมังกว่ากันครับ คนหนึ่งแข้งคนหนึ่งหมัดแข้งขวาของเพชรน้ำงามครับ ถีบแข้งขวาครับ เกี่ยวไม่ล้มครับแล้วตัวเองเสียหลักด้วย แข้งซ้ายครับจอมพิชิตแข้งขวาครับเพชรน้ำงามครับ ชาวต่างชาติชอบแน่นอนครับ เวลาแลกแข้งกันแบบนี้ แข้งขวามาครับ ถีบไว้ แข้งซ้ายเตะไม่เข้าครับสองแข้งนี้ไม่เข้าครับยกบังได้ครับเพชรน้ำงาม หมัดขวาครับ แข้งขวาไป ถีบไว้ถีบไว้ ถีบซ้ายครับ เขี่ยขาหน้า ถีบซ้าย แข้งขวาของเพชรน้ำงามครับเนี่ยเตะไม่เข้าครับจอมพิชิตโอ้สถานการณ์ตอนนี้ ไม่ดีแล้วครับ ได้ซ้ายได้ซ้ายเจอซ้ายโต้ครับ คือเกี่ยวได้แล้วขยับไปไม่เกิน2 ก้าวแล้วครับ หรือว่าออกอาวุธฉลาด ต่อยลำตัวเจอแข้งซ้ายของเพชรน้ำงาม แข้งขวาของจอมพิชิตครับ วนแล้วครับตอนนี้ครั้งของเพชรน้ำงามวนแล้วครับ ขวามาได้2ขวาครับ ทีมงานบอกให้เดินนะครับจอมพิชิต แข้งขวาของเพชรน้ำงามถีบขวาไว้ครับ ถีบซ้ายถีบขวาอีกทีหนึ่งโอ้เข้าไม่ติดแล้วครับตอนนี้ แข้งขวาก็เตะไม่เข้าครับหมัด1 2 3ระวางแข้งซ้ายครับ โอ้มาเร่งเอาในชุดใหญ่เลยนะครับทางด้านของเพชรน้ำงามครับเนี่ยครับถีบกระเด็นกระดอนแล้วครับ หมดยกที่4ครับ โอ้โหคิดได้ทำไม่ได้ครับดูจากสภาพร่างกายของจอมพิชิตแล้วครับเนี่ยครับมวยรื้อเวทีเป็นนานๆครับไม่ได้เคลื่อนไหวบ่อยๆตรงกันข้ามกับทางด้านของเพชรน้ำงามครับ ห้าวหาญแล้วก็ยิ่งชกยิ่งมั่นใจครับ61ไปเลยครับเพชรน้ำงามพลิกกลับมาต่อครับ มันจำเป็นต้องเดินต่อยหมัดแล้วครับแต่ว่าต้องระวังนะครับนี่ครับถีบหน้าเลยครับ โอ้ใครจะเชื่อครับว่ามวยคู่นี้จะจบแบบนี้ฮะ ถีบมาแล้วไม่ทำด้วยครับเพชรน้ำงามครับ จอมพิชิตเองก็ไม่ใช่มวยหมัดอาชีพด้วยครับ ช่วงที่กำลังรุ่งขึ้นมาก็มองว่าอาวุธหลากหลายครับหมดยกครับ แต่ตอนนี้แม่จุดขายไม่มีครับจอมพิชิต เรื่องของอาวุธแต่ก็ยังมีโอกาสพัฒนาได้อีกครับ อย่าท้อซะก่อนนะครับเพราะว่าเชฟบุญธรรมภาคโพเองก็สนับสนุนอยู่ครับ สวนทางครับเรื่องของฟอร์มการชกกับเพชรน้ำงามอขวัญเมืองครับ ยิ่งชกยิ่งดี กรรมการรวบรวมคะแนนครับชูมือไปที่ทางด้านของเพชรน้ำงามอขวัญเมืองครับชนะไปด้วยคะแนน 49-47 ครับจากไพฑูรย์กบกลางสินชัยจุลวงศ์และพันตำรวจเอกสัญญารัตนไพรวงศ์ ขอไปครับพันตำรวจตรีสัญญารัตนไพรวงศ์ครับ